วันนี้วันที่ 8 นะครับ กรกฎาคม 2563 วันนี้เวลา 5:30 นิดๆ แม่หน้ากากปลา เปิดไป วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทำบราวนี่มาแจก แล้วก็เป็นขนมปังกรอบแล้วก็คอนเฟก แล้วก็ขนมปังกรอบ อันนี้เดี๋ยวไว้แจกพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็แจกบราวนี่ไปก่อน ไปเฟิร์สไปโฟกาฟิล เอาวางไว้ตรงนั้นเลยครับ เอาวางไว้ตรงนั้นเลย มีขนมด้วยครับ วันนี้ข้าวกล่องได้40กล่องนะครับ แล้วก็มีข้าวสาร11ถุง ไปเฟิร์ส ไว้งี้นะครับ เฟิร์สเร็วๆ ฮะ ฮะ เอาขนม ฮะ ฮะ เอาไปเฟิร์สเร็ว ถ่ายจน
ถูกแล้ว
จะทำอะไรอ่ะลูก
เขาก็ต้องโบกมือ bye bye หน่อย โบกมือสวัสดีอ่ะ สวัสดีนะครับ
อ่ะใครแจกก็
แจกข้าวกล่อง
ไม่พี่ก็แจกข้าวกล่องแล้ว
อ๋อเหรอ
แจกนะ
ใครแจกข้าวกล่อง
ฮะ แจกสองอันเลย ไป
แต่ข้าวสารเอาไว้ให้กับใครเด็กหรือผู้ใหญ่
แจกข้าวสารให้ผู้ใหญ่
นั้นขนมเด็กใช่ไหมคนละกล่อง
นี่ไง ขนมคนละอัน ไป ได้ยัง ข้าวสารป้าแจกเองดีกว่า ขอโทษครับ ครับไปเลยครับ คนละกล่องคนละกล่องก่อนนะครับ คนละกล่องก่อนนะครับ
แล้วถุงอะไรอ่ะ
มีขนมด้วยนะครับมีขนมด้วยนะครับ เดินไปให้สุดนะครับ
ข้าวสารมา ไปเด็กไปก่อน
เดินไปก่อนนะครับ
แล้วข้าวสารเขาให้เป็นถุง เปล่าเขามาบริจาคให้ไปถุงที่บ้านพี่บอยเขา
ครับ ไม่ครับ อันนี้รับข้าวสารไปก่อนเลยครับพอลุง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับรับข้าวสารก่อนเลยนะครับ ครับ ไอ้จะเอาข้าวกล่องเลยข้าวกล่องเลยไม่ต้องหุงจะได้ไม่ต้องหุงเดินไปก่อนเดินไปก่อนเร็วเร็ว
นะคะขอข้าวสารได้ไหมคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะน้องบอย
มีขนมด้วยมีขนมด้วยแจกข้างหลัง ครับ <laughs> เดินเลยเดินออกไปข้างหลังเลยครับเดินออกไปข้างหลังเลยครับ เดินออกไปข้างหลังเลยครับ ไม่เดินย้อนครับไม่เดินย้อน ไม่เดินย้อนครับคนละกล่องนะครับเดี๋ยวข้างหลังไม่ได้นะครับ เดินออกไปเลยครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับ ไม่ย้อนกลับนะครับเดินเลยไปเลยนะครับออกข้างหลังเลยนะครับ รับขนมด้วยนะครับขนมคนละกล่อง ครับ
พี่มันยังไม่ได้ข้าวของ
อ้าวแล้วทำไมไม่หยิบข้าวครับแล้วเดินผ่านไปได้ไงครับ
ตาผมไม่ค่อยดี
ครับ
ผมก็ชวนมา
ครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับ ครับจากตู้แบ่งปันนะครับหน้าป้อมตำรวจเวรุวัน พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ